สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกอตออยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ วันนี้เรามาทริปครอบครัว อยู่ที่อ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างไม่รู้ ญาติที่ระยองนะคะ พามาทานข้าว แต่ว่าครอบครัวเราอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเขากันค่ะวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำดอกกลายใช่ไหม อยู่ที่ร้านอาหารครัวน้องแอนนะคะ น้ำมันจะขึ้นมาใช่ไหม
ตื่นเต้นนะเขาจะจมแล้ว
ไม่เอาน้อยไปคือ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เนาะ สองหม้อนะ
ตอนนี้เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ จะเดินทางไปหาดแหลมเจริญกัน นี่ทุกคน กำลังเดินทางกันไป มีความแบบใส่เสื้อทีมเหมือนด้วยนะคะ อืม
ไม่สบาย
อืม ก็เล่นได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดแหลมเจริญแล้วนะคะทุกคน หืมลมแรงมาก เราจะไปถ่ายรูปกันตรงนู้นนะคะ อังนู ออกจากหาดแหลมเจริญแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ต่อไปเราจะไปที่อุทยานเขาแหลมหญ้าค่ะ ซึ่งร้อนกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานเขาแหลมหญ้าแล้วนะคะ
อากาศดีดี
ขออุ้มหน่อยสิ ขออุ้มหน่อยได้ไหมคะ
ให้พี่ไปไปกับพี่ตูน
ไปไหม
ไปกับพี่ตูนนะคะ
ไปไหม
อ่าไป
อุ้ยไม่ยอมไป
ยังไม่ยอม
ดูไม่ใจดีใช่ไหมมาแอนดูใจดีใช่ไหม
ใจเหลือ ลงหาลม
ตอนนี้มามีอยู่ที่ไหนนะ
มีสกายวอล์กตรงนู้นอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า มีลิง ไปแล้ว Say hi Say hi บ๊ายบาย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  ไปทางไหนเนี่ย อ๋อ เราก็จะพาไปเขาเรียกว่าอะไรนะสกายวอล์กกันนะ เมื่อกี้อุ้มหลานแขนแดงเลย <laughs> น้ำใสมาก
น่าเล่นไหม อยากเล่นน้ำยัง
อย่างอะ
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด ตั้งอยู่ตำบลบ้านเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลแห่งที่ สาม ครอบคลุมพื้นที่บนฝั่งและในทะเลรวมเกาะต่างๆ เช่น หาดแม่รำพึง เขาแหลมหญ้า และหมู่เกาะเสม็ด เวลาเปิดทำการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดระยอง อุทยานเนี้ยกตถือว่าเป็นจุดเช็คอินเลยก็ว่าได้ค่ะ
เสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ยิน เสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คอินที่ที่พักกันนะคะ วันนี้เราพักกันที่ The Toy Beach Resort ระยองค่ะ ไป ตอนนี้เราถึงกันที่พักแล้วนะคะ The Toy Beach Resort ค่ะ บ้านน่ารักมาก อันนี้ก็คือหน้าห้องพักของเรานะคะ ถึงแล้ว หน้าทะเลไปเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องพักของเรานะคะเดี๋ยวอันนี้คือห้องพักของเรา ส่วนนี้ห้องนี้ เปิดมาก็เจอทะเลเลย
เดินไปดิ
โดนอะไรไม่รู้อ่ะ
หิน
เราก็มากินข้าวกลาง เอ้ย ไม่ใช่ข้าวกลางวัน ข้าวเย็นกันแล้วนะคะ เราก็จะมีเซตหมูกระทะมาให้ อ่า แล้วเขาก็มีแบบเบอร์ โต๊ะมาให้ ใช่
จะมีเป็นหมูกระทะแล้วก็ทะเลแล้วก็เป็นเบียร์สด
ค่ะ
ไม่รวมในเซตสั่งอะไรเพิ่ม
สั่งเลยเพิ่มไหม
สั่ง
อ่า
สำหรับใครที่พักกับทางรีสอร์ทนะคะ จะมีมื้อเย็นเป็นหมูกระทะและชุดทะเลเผาให้ฟรีด้วยนะคะ และสามารถสั่งเมนูอื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ แต่เราต้องชำระเงินเองค่ะ
ข้าวผัดปู จานใหญ่ไปเลย
จานใหญ่ไปเลย
Good morning วันที่สองค่ะทุกคน เมื่อคืนก็คือ กินข้าวเสร็จมือเปื้อนอาหารทะเลเราก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปนะคะ วันนี้วันที่สอง ดูนะคะทุกคน อืม ขออภัยในความ น่าสุด ฝนตก แต่ว่าอากาศดีมาก อืม ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ จริงๆตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เงียบมาก อากาศดีมากเลย เริ่มต้นวันที่สองนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับไปที่ อ่า ย้อนกลับไปที่สัตหีบนะคะ แล้วเราก็จะไปพักกันที่บ้านคุณยายโฮมสเตย์ แล้วก็ตอนบ่ายสองเนี่ย ถ้าสภาพอากาศเป็นใจเนี่ย เราก็จะ อ่า มีทริปดำน้ำกันนะคะ ส่วนตอนนี้เราจะไปทานอาหารเช้ากันก่อน ไปกัน เราก็ถึงแล้วนะคะ บ้านคุณยายโฮมสเตย์นะคะ วันนี้เราพักกันที่นี่นะคะ แล้วก็มีจุดจอดรถอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เรากำลัง ไป เข้าที่พักกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเราก็เลย เอ่อ เข้าไปติดต่อเขาก่อน นี่คือทางเข้า ระวังนะ ระวังสะดุด วันนี้เราพักกันที่บ้านคุณยายโฮมสเตย์นะคะ น่าอยู่มากเลย อากาศดีมากเลยอะ นี่นะคะเรามีห้องพัก สองห้องนะคะที่เราจองไว้ก็คือของ เราจะเป็นเกาะจวงนะคะ ดูบรรยากาศภายในห้องอันนี้ห้องน้ำแล้วก็ห้องแบบว่า น่ารักมากนะคะ นี่ ชึบมีระเบียงด้วย เดี๋ยวเราจะมีทริปดำน้ำกันตอนบ่ายสองตอนนี้เรากำลังเติมพลังกันอยู่อะ ก่อนไปเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันตอนบ่ายสอง ถึงเวลาไปดำน้ำกันแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะ ไปดำน้ำกันนะคะแล้วก็ มีให้ถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่ แล้วก็ทางทริปดำน้ำของเราเนี่ยก็จะมีบริการถ่ายรูปให้ด้วย มีคนดูแลอย่างดีแล้วก็เป็นทริปส่วนตัวค่ะอันนี้คือซื้อกับทางที่พักได้เลย โอเครู้แล้วรู้แล้ว มีให้ใส่ชูชีพนะคะ อ่า
ทริปดำน้ำเนี่ยกตซื้อกับทางที่พักตั้งแต่จองห้องพักเลยค่ะ เป็นทริปส่วนตัว ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ทางทีมเนี่ยมืออาชีพมากๆ ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วมีบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะ ไม่ต้องพกกล้องพกโทรศัพท์ไปเลย เดี๋ยวกตทิ้งคอนแทคไว้ให้นะคะ
โอ้ ตอนนี้ดำน้ำดูปะการังนะคะ เร็วเธอ วันนี้เราก็ไปดำน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่เพราะว่ากล้องที่เราเอาไปด้วยเนี่ยมันไม่ใช่กล้องแบบกันน้ำเนาะ ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวเย็นกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยข้าวเย็นวันนี้ นี่ บรรยากาศดีสุดๆนะคะ บ้านคุณยายโฮมสเตย์ก็เอาโต๊ะยกโต๊ะกันมาเองเลย แล้วก็เลือกจับจองที่นั่งกันได้เลยนะคะ ตรงนี้
กระโดดลงพิงแน่
นี่ ที่ของเรา อยู่ตรงนี้
วิดีโอสอง
นี่ก็วิดีโอที่เขาถ่ายให้แบบนี้
วิดีโอใต้น้ำกล้องตัวหลัง
อ้าวเหรอมีด้วยเหรอ
เออ
วันนี้เราก็เดินทางมาสู่วันที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับชัยนาทกันนะคะ ยังไม่อยากกลับเลย ไม่อยากกลับไปทำงาน แล้วก็วันนี้ไม่ได้มีแผนไปเที่ยวไหนต่อ ก็เดี๋ยวไปซื้อของฝากกันนะคะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านเลย ก็อาจยังคิดอยู่ว่าอาจจะมีแบบแวะอาหาดน้ำใสหรือว่าหาเที่ยวทะเลอีกไหม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันโห หอยใหญ่อะเราก็อาจจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็วันหน้าวันรอบหน้าถ้ากตพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็จะพยายามมาทำเอ่อมาถ่ายวิดีโอแล้วเก็บไว้แล้วก็มาตัดคลิปนะคะ รอบนี้นะคะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย